สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะนุ่นกะหากะลง อ่ารถไฟ บี ที เอส เนาะเดี๋ยวนี้คือเราจะไปที่อ่าสถานีรถไฟ อ่า เอ็ม อาร์ ที เนาะซึ่งจะเป็นรถไฟใต้ดินก็คือนุ่นซีลงไปพุ่นกับสิพาพี่น้องเนาะ ไปลองเบิงรอบสองเนาะเพราะว่าตอนนี้คือเฮาย่างลงมาแล้วแล้วก็สิพาพี่น้องเดินทางไป อ่าเบิงรถไฟ เอ็ม อาร์ ที อยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็สิพาพี่น้องเบิงเส้นทางรถคือตอนที่เราเปิดคลิปนี้ก็จะเป็น ทางรถแบบนี้เลยพี่น้องดีข้างล่างเนาะ ก็จะมีรถแบบนี้คือเที่ยวไปเที่ยวมาก็คือ อ่าแต่กล้องของเฮาบ่มาน้ำเฮาเนาะมื้อนี้คือนุ่นมาคนเดียวเลยพี่น้อง เพราะว่า อ่าแต่กล้องของเฮาอ่าเจ็บขาเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้พากันย่างถ่ายคลิปฮอดจนฮอดอ่าประมาณ เกือบว่าสิบโมงครึ่งเนาะจึงแล้วเราก็พากันกลับกลับก็นอนก็จะฮอดเกือบฮอดหนึ่งโมงแบบอาบน้ำอาบในเตรียมเครื่องเนี่ยยังตัดคลิปตัดหยังเนาะคือพี่น้องเกือบฮอดหนึ่งโมงแล้วก็จึงนอนแล้วมื้อนี้นุ่นก็ตื่นเช้ามาแล้วก็นุ่นก็ได้เฝ้ามาพี่เนาะก็เฝ้ามาก็จนสวยแล้วเดี๋ยวนี้หัน ว่าได้ออกไปซื้อของกินอีหยังอยู่ตลาดแดแล้วก็กลับมามากินข้าวอยู่ อ่าโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวนี้คือออกมาว่าสิไปพาพี่น้องลอง อ่าไปโละศูนย์ไปลิ้นอยู่ศูนย์ อ่า ห้างสรรพสินค้าที่แบบ ใหญ่ที่สุดอยู่ใต้ดินของประเทศไทยเนาะ ก็คืออ่าห้างสรรพสินค้าตัวนี้เนาะจะอยู่ที่ อ่า จตุจักรเนาะพี่น้องก็หลายคนก็มา ขึ้นรถไฟอยู่นี่น่าจะฮู้ดีเนาะแต่ว่าคนที่บ่เคยมาก็เบิ่งผ่านคลิปนุ่นได้เนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้อง ออกย่างไปเจอกันอยู่ลุมกันเลยเนาะพี่น้อง นี่ผู้ใดที่แบบว่ามีเครื่องหลายหรือว่าแบบ พิการเนาะสามารถลงลิฟต์นี้ได้เลย จะมีลิฟต์ให้ลงแบบนี้กันเลยเนาะ แต่ว่าเราจะย่างลง ไปข้างล่างพุ่นเนาะ เส้นทางย่างก็จะประมาณนี้เลยนี่มีคนย่างลงและย่างขึ้นเนาะนี่ คนหลายหลายคือเราขึ้นรถไฟแต่ละสถานีก็คนหลาย แล้วก็บ่อนย่างเนาะจักเป็นคนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าไปเที่ยวก็หลายเนาะคนต่างประเทศเนี่ยโอ้โห ไปใส่ก็บักหลาย อืม ลงนี่เนาะคันว่าเฮาบ่ เฮามีทางสิไปบนอื่นเฮาบ่ขึ้นรถไฟเฮาก็สามารถขึ้นรถจักร หรือว่าวินมอเตอร์ไซค์เอิ้นใช้ได้เนาะ เพิ่นก็อยู่จุดนี้เลยทางฝั่งนั้นก็จะเป็นวินคือกันเนาะ วินมอเตอร์ไซค์ นี่สวนจตุจักร เรามาถึงแล้ว อืม นี่เลยเนาะ สวนจตุจักร มาฮอดนี่รู้สึกว่าเย็นเลย นี่ป้ายห้างของเรา โอ้ไวขนาดเลย คนอื่นอาจจะบ่ร้อนเนาะแต่ว่า ฉันร้อนคนเดียว <laughs> นี่ เราก็จะ ย่างขี่ นี่ลงไปเลยเนาะ ลงลิฟต์ นี่จะเห็นทางเข้าแบบนี้เลย ทางรถไฟประมาณนี้เนาะ อือหือ นี่กันเลย นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วเนาะถ้าว่าเราสิไปสถานีรถไฟเราก็ต้องได้ ลงอยู่หลุมเลยแต่ว่าเราสิเลือกมา ซื้อ น้ำมาเบิ่งของกินก่อนเนาะเพราะว่านี่เป็นห้างสรรพสินค้าที่ ใหญ่ที่สุดใน สถานีรถไฟฟ้าเนาะ ใต้ดินอันนี้นี่ เครื่องมีตัวร้อยบาทอีก เสื้อผ้าตัวร้อยบาท มากว้างๆทางคุณ โอ้มีเซเว่นอยู่ในอีกเนาะ โอ้ เซเว่นอยู่ข้างใน นี่ เวลาเราช็อปเมื่อยนั่งลิ้นแบบนี้ได้เลย ว้าว ห้างสรรพสินค้าเพิ่นคือใหญ่แฮงเนาะ เราเข้ามาข้างในคือ มาลิ้นคนเดียว มาเลาะเบิ่งก็ได้เนาะเพราะว่า เราก็ได้เลาะเบิ่งตามนี้เลย มาเที่ยวเนาะก็ต้องมาเลาะเบิ่ง ร้านอเมซอนก็มีเจ้า นี่เราสามารถสั่ง กาแฟได้เลย โอ้ห้างมันก็ใหญ่เนาะ คือห้างหรูสุดเลยอันนี้ นี่ นี่เราสามารถ สั่งอาหารทางฝั่งนี้ มานั่งกินตามนี้ได้เลยหรือว่ามานั่งลิ้น สั่งน้ำสั่งหยังได้เลยนี่ น้ำปั่น ไหลแล้วเนาะนี่ ข้าวมันไก่ก็มีมี พิซซ่า โอ้จุดเด่นคือเพิ่น นั่งลิ้นนี่วันนี้เนาะสั่งอาหารหรือว่าสั่งเครื่องดื่มมา นั่งลิ้นพร้อมเฮ็ดเวียกก็มีเนาะนี่ เฮ็ดเวียก นักเรียนเนาะส่วนหลายที่เข้ามาในนี่ ส่วนหลายนุ่นเห็นก็ส่วนหลายก็จะเป็นนักเรียนเนาะ นักเรียนอยู่ไทยคือหลายแฮงห้างแต่ละห้างอยู่ในไทย คือไปบ่อนใดคือเกือบสิบ่ มีเลยว่าสิบ่เห็นนักเรียนเนาะ อ๋อคน ฮอดความอลังการมันให้ว่าเนาะ เนาะ ที่ทางหน้าก็คือเครื่อง ราคาก็จับต้องได้เนาะบ่ได้แพงอย่างที่คิด ก็คือ นี่ ชั้นถึงก็เป็นบ่อนย่างลิ้นเนาะอย่างชั้นลุ่มเป็นจะนี้ โห ก็คือเครื่องตัวละ ร้อยเก้าเก้า นี่ส่วนหลายก็ เป็นนักเรียนเพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของบางคนก็ ลงจาก บี ที เอส บ่อยากกลับเทื่อมันร้อน ก็จะมาย่างลิ้นตามนี้เลย โอ้วันนี้เขาเปลี่ยนแล้วตอนนั้นเรามามัน จะหนึ่งต่างหาก โอ้โห สวยมาก อืม ข้าวเป็นยำอิหยังเพิ่นใส่กล่องแบบนี้ให้เฮาพร้อมกินเลยเนาะพี่น้อง โอ้มาไทยบ่จำเป็นต้องเกี่ยมหยังหลายเนาะมีแต่เกี่ยมเงิน มาก็คือสามารถช็อปสามารถโละ ได้ทั่วเลยเนาะบ่อนใดก็ แม่นแต่บ่อนร้านค้าขายเครื่องอิหยังต่างๆ เราก็จะมาโละเบิ่งแบบนี้ เดี๋ยว จะไปซื้อน้ำกิน เนาะ มาเบิ่งเกิมาเบิ่งเครื่องข้างใน โอ้เสื้อผ้าหลายเนาะ คือสิแม่นเสื้อผ้า โอ้เกิบผ้างาม นี่ เครื่องส่วนหลายก็จะเป็นเครื่องแบบนี้ สุดแล้วเนาะไปทางนั้น เพราะว่าเราย่างเลาะทางนี้ อยากได้กางเกงห้าร้อยบาทห้าชิ้น ชิ้นละร้อยโอ้ อืม ส่วนหลายก็เป็นนักเรียนที่แบบ มาย่างเลาะเนาะชั้นลุ่มพู้นก็จะเป็น ไปที่รถไฟใต้ดินเนาะสามารถลงหั้น ไปได้เลยเนาะ อืม ไปอ่าไปรถไฟใต้ดินกลับมาเนาะ บ่อยากอ่า บ่อยากอั่นแบบกลับเรือนเทื่อยังร้อนหรือว่าบ่อยากไปไสต่อยังร้อนเนาะมันมีบ่อนนั่งเล่นเนาะอยู่พี้ คือมีจุดที่นั่งเล่นนั่งชมมีบ่อนกินข้าวกินข้าว มีบ่อนอั่นซื้อเครื่องราคาบ่แพงอย่างที่คิด แบบบ่แพงหลายหั้นนะ คือ อ่าคันว่าเราบ่ไล่เงินกีบ ไล่เงินกีบก็แพงไปอย่างหนึ่งเลยแต่ว่าอันนี้ เป็นเงินบาทเนาะ โหเสื้อที่อยากได้คือนี่ เห็นแล้วเสื้อยาว ตัวสี่ร้อยบาท จับเบิ่ง อืมงามอยู่ สีบ่ค่อย เพราะว่าเรามักอัน ไปตากแดดเนาะอยากได้เสื้อแบบบางๆ เสื้อหนาบ่ได้ โอ้โห ร้านกาแฟ โอ้ร้านซาลาเปาเนาะ นี่ กาแฟชาไข่มุกอิหยังต่างๆเนาะ โห เราก็จะมาย่างโลกแบบนี้ แล้วก็จะไปเข้าเซเว่นโอ้โหร้านอาหารหรูมาก แต่ว่าบ่ค่อยมีคนเนาะ เพราะว่า คน เฮ็ดร้านหลาย คนมานั่งเล่นก็หลาย แต่ว่าสิหลายส่ำคนเฮ็ดร้านนี่ก็บ่หลายเนาะ บ่ได้ไปแม้แต่ห้างหมดอยู่ไทย ห้างเฮ็ดเล็บเนาะ โอ้โห สุดๆไปเลยสวยทั้งคนทั้ง เจ้าของห้างส่วนหลายก็แม่นแต่คนงามเนาะนี่ อันนี้จะเป็นบ่อนนั่งเล่นของอยู่พี่เลย โอ้ เขาเจ้าสิแบบ แต่ละจุดเนาะแต่ละแบบ บ่อน กินข้าวอิหยังต่างๆนะเพิ่นจะ มีบ่อนนั่งกินข้าวให้เรา มีบ่อนสั่งน้ำสั่งหยังแบบ นั่งกินแบบสบายๆชิลๆกันเลย เนาะนี่ ข้างหน้า ห้างสรรพสินค้าแต่ละอย่างนี่คือแบบราคามาตรฐานเนาะ อเมซอนคนเยอะมาก เราจะไปกินน้ำซื่อๆ อยู่ เซเว่น มาเข้าเซเว่นกันเลย โห เซเว่นของเราเนาะ นี่พนักงานหนึ่ง ส่วนหลายคนลาวเราเนาะจะมาเข้าเซเว่น มักซื้อหยัง หลายที่สุดเนาะคนลาวเราคือมาเข้าเซเว่นส่วนหลายก็จะมาซื้อ เครื่องสำอาง แต่ว่า มื้อนี้เราบ่ซื้อเนาะเราจะมาเบิ่งเครื่องของเราก่อน โอ้โห
คนที่ชอบมา
นั่งกินต้มมาม่า
มาดู ซื้อน้ำซื้อหยังก่อนเนาะ นี่ ตอนนี้เราซื้อน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเจ็ดบาทต่อขวดเนาะ นั่งพักกินน้ำหน่อยหนึ่งเพราะว่าร้อนแรงเนาะอยู่นอกก็ร้อนร้อน อยู่ในก็คือเย็นเนาะหลายคนก็ ขึ้นรถไฟมาหรือว่าลงรถไฟมาเขาเจ้าก็จะมานั่งเล่นตามนี้ ดีเมื่อยจึงไปต่อเนาะ ฮ่าเย็นสดชื่น ไปซื้อน้ำปั่นแต่ว่าแต่เช้าซื้อกินจอกนึงแล้วกินหลายบ่ดีเนาะกินน้ำละลานี่แหละ นั่งพักแล้วก็เบิ่งคนที่แบบ ย่างไปย่างมาเนาะ โอ้ เส้นสปาเกตตี้ อืม ตอนนี้เนาะนุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะ มาเบิ่งห้างสรรพสินค้า ที่ใหญ่ที่สุดใน อ่าจตุจักร ในประเทศไทยนั่นแหละเพราะว่าเป็น อ่า ห้างห้างสรรพสินค้าใต้ดินเนาะตอนนี้คือนุ่นก็ได้ อ่าเดินทางออกไปแล้วเพราะว่าบ่ได้ไปขึ้นรถไฟเนาะ นุ่นตั้งใจพาพี่น้องแล้วก็นุ่นเอง มาลินอยู่ใต้นี่แล้วก็รถมาซื้อน้ำซื้อในกินเนาะเพราะว่าอยู่เทิงมันร้อนหลายเนาะมันหลบแดดหน่อยนึงหั้นนะ เนาะตอนนี้คือเดินออกมาแล้ว นี่ คือ ผู้ใดบ่รู้เส้นทางต้องได้มาเบิ่งแผนที่จุดจุดนี้ โอ้โหออกมาเหมือนเดิม ข้างนอกคือร้อนชิบ นี่เนาะ คนก็หลายเดินไปเดินมา เดี๋ยวเราสิไปท่ารถเมล์ข้างหน้าพุ่นเนาะ เราสิไป หารถเมล์ข้างหน้าพุ่นนี่ อืม เด้รถเมล์มาสุดๆแล้ว เราจะขี่รถเมล์ราคาที่ถูกสุดในประเทศไทยเนาะ นี่ รถกำลังมาเลยส่วนหลายก็คือ คนต่างประเทศเนาะส่วนหลายเพิ่นก็จะขึ้นรถเมล์ได้ ถึงว่าเพิ่นคือว่าเขาเจ้าจะบ่ฮู้แต่ว่าเขาเจ้าฮู้ได้เขาเจ้าจะบ่ขึ้นรถที่แบบมันแพงอะนะแต่ว่าวินมอเตอร์ไซค์เฮาก็ ขึ้นเพราะว่าอ่า บางบางสถานการณ์มันจำเป็นเนาะเฮาก็ต้องได้ขึ้นประมาณนี้เนาะ โดยพี่น้องตอนนี้คือนุ่นก็ได้ย่างออกมาแล้วเนาะก็คือทางนอกอากาศร้อนหลายเนาะแต่ว่าทางในคือห้างสรรพสินค้าเพิ่นใหญ่ ใหญ่แล้วก็เครื่องก็ถือว่าครบเนาะอยู่หั่นบ่ว่าจะเครื่องนุ่งเครื่องของใช้แนวอยู่แนวกินเนาะอยู่ในหั่นคือคันว่าเฮาเข้าไปก็คือจบอยู่บนหั่นเลยบ่จำเป็นจะซื้ออยู่นอกแล้วหิ้วเข้าไปในเนาะก็ถือว่าเป็นความเจริญที่สุดเลยบ่ว่าเฮาจะไปขึ้นอยู่จุดใดอยู่บ่อนใดคือมีบ่อนขายเครื่องบ่จำเป็นติ้วของกินเนาะซื้อซ้ำที่กินแล้วก็อ่า อ่าซื้อซ้ำที่กินแล้วก็กินให้หมดแล้วก็ไปต่อบนอื่นก็ซื้อบนอื่นเนาะตอนนี้คือนุ่นก็มานั่งที่ อ่าบอนเพิ่นท่ารถเมล์เนาะท่ารถเมล์ประจำทางคือเขาจะกลับไปพักผ่อนเนาะพี่น้องถือว่านุ่นจะได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องอย่าลืมติดตาม อี พี หน้าเด้อว่านุ่นจะไปเที่ยวอยู่ไสของกรุงเทพเนาะอย่าลืมติดตามกันเด้อบ๊ายบาย